นักเรียนที่มาเรียนกับทางโรงเรียนสอนนวดแผนไทยพระนครนะคะ 99%ประสบความสำเร็จสอบเข้าได้ training ได้ มีการเดินทางเพื่อไปทำงานบนเรือสำราญแล้วกับบริษัทจัดหางาน โรงเรียนของเราได้พัฒนาเด็กสามารถตอบได้เลยเด็กที่เข้ามาเรียนกับเราเนี่ยจะมีศักยภาพในการสอบเข้า 99%วันนี้นะคะ โรงเรียนสอนนวดแผนไทยพระนคร และก็บริษัทจัดหางานอแมนะคะ ก็ได้มาส่งนักเรียนนะคะ เพื่อไปทำงานที่ประเทศอเมริกา แล้วก็ได้บินไปขึ้นเรือสำราญเรือระดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นั่นก็คือเรือดิสนีย์ค่ะ จากที่นักเรียนของเรานะคะ ได้สมัครเข้าทำงานของสปานะคะ เขาได้มีความสามารถพัฒนาศักยภาพ บุคลิก skill ภาษาอังกฤษ skill therapist ที่ดี ดังนั้นเขาก็ได้รับการคัดเลือกได้เป็นเรือดิสนีย์สำหรับทุกคนอายุนะคะ 20-49 ปีนะคะ สามารถมาสมัครเรียนกับทางโรงเรียนพระนครได้นะคะ โรงเรียนของเราก็จะติวให้กับบุคคลที่มีพื้นฐานในเรื่องของภาษาอังกฤษ และก็ชอบในงานบริการ เพราะว่าสำคัญเลยขึ้นเรือสำราญเนี้ยเราต้องขาย product สินค้าสปาให้กับลูกค้าด้วย ดังนั้นภาษาอังกฤษก็สำคัญค่ะ พัฒนาศักยภาพนวดหินร้อน นวด bamboo นวด Swedish แล้วก็การสอบสัมภาษณ์ยังไงให้ผ่านค่ะ สนใจก็สมัครโรงเรียนสอนนวดแผนไทยพระนครนะคะ เพจนะคะ โรงเรียนสอนความงามและสปาพระนคร เบอร์โทร 0924744635 ติดตามโซเชียลต่างๆ ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อรัศาคงธนาจรัสสกุลนะคะ หรือเรียกชื่อเล่นว่าซาร่าก็ได้ค่ะ ปัจจุบันอายุ 38 ปีนะคะ วันนี้เราได้เรือ Disney Wish <laughs> มากับทีมงานของโรงเรียนพระนครนะคะ ก่อนหน้านี้ทำงานมาหลายสายงานเลยด้วยกัน แต่ส่วนใหญ่จะเป็นงานบริการ ทั้งงานประชาสัมพันธ์ Back Office Contact Center เป็นมาหมดแล้ว ตอนนี้ที่เลือกงานสปา เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เราสามารถได้ท่องเที่ยวได้เพื่อนต่างชาติได้เรียนรู้ภาษาฝึกทักษะแล้วก็เปิดโลกกว้าง รายได้ที่เราจะได้รับแน่นอนว่าการทำงานต่างประเทศมันก็ต้องมี income น่าพึงพอใจกลัวไหมไปทำงานต่างประเทศ อันนี้พี่ก็เคยผ่านงานต่างประเทศมาบ้างแล้ว ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะต้องปรับตัวอะไรเยอะ ถ้าใครที่สนใจเลือกมาเดินทางสายนี้ เราต้องมีโลกทัศน์ที่กว้างขึ้น มีความรู้ในสายอาชีพของเราด้วยนะคะ ประสบการณ์ในการทำงานเราต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักต้องเรียนรู้ แล้วก็ฝึกทักษะภาษาอังกฤษให้มากๆ ในส่วนของการเตรียมตัวการ training กับทางทีมงานของเราด้วย ก็ทางบริษัทแม่ ซึ่งเขาจะมาคัดเลือกเราที่ประเทศไทยนะคะ ก็จะมีการสัมภาษณ์ผ่านการ training เยอะแยะมากมาย หลังจากนั้นรอเรือ ซึ่งแล้วแต่ว่าเราจะได้เรือเร็วหรือเรือช้า จริงๆก็แนะนำว่าในระหว่างที่รอเรือเราอาจจะทำงานอย่างอื่นรอไปด้วยนะคะ อันนี้บอกว่าอย่างพี่เองก็ทำงานจนกว่าจะได้เรือ พอเรือเรียกเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมีการตรวจสุขภาพด้วย ต้องแข็งแรงฟิตในระดับหนึ่งนะคะ เรื่องการรับประทานอาหารดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองออกกำลังกายบ้าง แล้วก็เรื่องอาหารนี่สำคัญมากเลย เราทานหวานทานเค็มทานรสจัดมากเกินไปก็ไม่ดีคอเลสเตอรอลไขมันน้ำตาลนี่ต้องระวังให้มากๆนะคะ ในส่วนของการเดินทางเตรียมอุปกรณ์คือพี่ไป contact 8 เดือนนะคะ เตรียมอะไรไปบ้างคือน้ำหนักกระเป๋าได้เยอะอยู่เนาะเตรียมไป 2 ใบ จะมีทั้งเสื้อผ้าที่จำเป็นจริงๆแล้วก็เสื้อแขนยาวอะไรไปบ้างนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็อยู่ในทะเลเนาะยารักษาโรคที่จำเป็นเตรียมไปบ้างพี่เองก็จะซื้อยาแก้แพ้ไปด้วยยาพารายาแก้ไข้อะไรเงี้ยก็เตรียมไปด้วยยาหม่องก็เตรียมไปเนาะแล้วก็อุปกรณ์หลายๆอย่างเพิ่มอย่างเช่นแชมพูยาสระผมอะไรที่มันจำเป็นผ้าอนามัยโอเคหลักๆเลยของผู้หญิงอะเนาะก็เตรียมไปสำหรับช่วงระยะเวลาหนึ่งอาจจะไม่ต้องหนักมากเพราะว่าเราช่วงแรกๆเราไปเราก็จะปรับตัวเราอาจจะรู้ว่าหาซื้อได้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเตรียมไปแค่พอระยะเวลาหนึ่ง 2-3 เดือนคือรวมๆแล้วก็ประมาณเกือบ40 โลได้นะที่เตรียมไปนะเอกสารก็ต้องพร้อมนะคะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันก็จะมีอีกหลายๆคนที่ทยอยเดินทางไปนะคะขอให้ทุกคนสู้ๆค่ะตั้งใจเนาะแล้วก็ทำได้ถ้าอยากท่องเที่ยวแล้วก็คิดว่าอยากสร้างรายได้ให้มันมากขึ้นแล้วก็ฝึกทักษะภาษาอังกฤษด้วยถ้าสนใจนะคะอาชีพนี้ก็คือสร้างรายได้ให้เรารวมถึงการสร้างโลกทัศน์ใหม่ๆให้เราสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้เราด้วยโรงเรียนพระนครยังไงก็ลองติดตามเพจ Facebook ได้เรามี TikTok ด้วยนะคะรวมไปถึง Instagram ค่ะยังไงฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ